เอาของครัวเลิศมากเลยอ่ะ
พี่อ้อมมาผ่านมาพาดเจ๊ลุงใหญ่ฉัน วันนี้เราจะมาทำน้ำยาป่าแบบบ้านๆ โดยเชฟ สาวผู้มากฝีมือ
แต่บ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านได้เฮ็ดอยู่โรงงาน อ่ะพี่วัน
ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว และพริกก็สุกแล้ว ตักพริกออกโขลก
เอาอยู่หันกับมะโขงติล่ะ
ต้องโขลกต้องดูวิธีการโขลกเลยนะคะ ต้องค่อยๆโขลกค่ะ
เพราะจะไม่อย่างนั้นมันก็จะ
ฟงเข้าตา
โค้งเข้าตานะคะโค้งนะคะ
มีโป้เว้ย
ต้องรู้วิธีการโขลกด้วยนะคะ ต้องโขลกดีๆ ไม่งั้นพริกจะฟงเข้าตา นะคะ
ได้แล้วอีก9 ถุงจะส่งให้อ้อมได้เมื่อไหร่อะ
ปลาจากหนองน้ำธรรมชาติ
อันนี้ไม่ต้องไอ้นี่ใช่ไหม วงเงินเกินไหมอะ
มันจะล้นไหม
ถ้าจ่าย200,000หรอ อันนั้นมัน
ต้มปลาให้สุก
อ๋อฮะ เป็นไง ใบมะกรูดอ่ะคนไทยเขาจะชอบเอาก้านตรงกลางออก
รอให้เปื่อย
แต่คนลาวบ่เอาออกเขาว่าความหอมมันอยู่หม่องนี้
หรอ
ฉันก็เป็นลาวฉันก็เลยบ่เอาออก
ถ้าอยู่บ้านใบกังต้องกลางมันก็บอออกเนาะ
เออคนไทยว่าจังสั่นบัดคนลาวบัดว่า
มาดู เอาไงต่อพี่ว่า
ก็ความ หอมมันอยู่หม่องก้านโอ้โหจะไปเสียผู้ใดนี่ อันตอนแรกเคย ขายได้ครับอย่างเราขายได้ครับ กูก็ไปถามอย่างวะ
พักไว้ให้ปลา ก็แกะเลยค่ะ
จะหิว
เพราะเราหิว ก็ ปลานี้ได้แต่ไหนแต่ใดมา
หามาเอง
หามาเอง มันตายหรือยัง ที่เรา โขลกไว้
ตีนเกิดเอาเนาะเจ้านี่กัน
เอาแล้ว
บ้าน
ตามหนึ่งเลย
ปลาโขลกกับพริกกับเครื่อง เนื้อก็จะฟู จะทำให้น้ำยาขนมจีนเราเข้มข้น ถ้าเราซิมแล้วมันบ่เผ็ดก็เอาพริกที่เราโขลกเหลือใส่เข้าไปใหม่ก็ได้ค่ะ รอมันเดือดน้ำยาก็จะฟูเนื้อปลาก็จะฟูขึ้นมา เคล็ดลับความอร่อย อยู่ที่นี่นะคะ ก้นครก สากที่เราตำเครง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  เครงเครงเครง แซ่บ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  เพิ่นพาวาดอกหวา น้ำเดือดสักพักหนึ่งแล้วก็มาชิมรสชาติปรุงรสชาติตามชอบเลยค่ะ มักเลือดก็ใส่เลือดมักตีนก็ใส่ตีน มักลูกสิ้นก็ใส่ลูกสิ้น มักผู้ชายก็ใส่ผู้ชาย
มักผัวเขาล่ะ
ไปไกลๆตีน อันนี้เราเล่นกันสิราคาหยอกหยอกค่ะหยอกเพราะว่าเอี่ยสิว่าอยู่แล้วสิบ่ได้หยอก มักผัวไผมักเนี่ยก็มักผัวเขา
เออมักผัวเขา
กะแล้วแต่ว่าเขามักผัวหนูกะได้กินตีน
ตาย ถึงเวลากินแล้วนะคะ โอ้ มีเลือดเหรอมีเลือดแล้ว
อ๋อชิมดูชิมดูแซ่บบ่
เนื้อปลาเน้นๆเลยนะคะ
ปลาเน้นๆหมดทิชชู่ไป2
ทิชชู่แค่2 ม้วนค่ะ
ม้วน
หวายมาสร้างว่า
เดี๋ยววางสั่น
อ๋อเนื้อปลาเนื้อปลาสดสดล้วน
โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ไปหาข้าวเหนียวฉันกันเลย อยู่ใส่วะเมื่อวานธรรมชาติฉันกินข้าวตรงไหน
อยู่ในห้องนั่นแหละ ถ่ายคนไม่กินผักเด้อ
ๆ อ่าแซ่บไหม
เยี่ยมเยี่ยม อร่อยมากค่ะ
มาเด้อกินขนมจีนนำกันเด้อ
ชิมหน่อย ปิดคลิปค่ะปิดคลิป
ยังไงนะเป็นไง
โอ้ยอร่อยว่ะ
อะไร
อร่อยอร่อยอร่อย
แซ่บหลายเนาะ
อืม พอดีเลยอ่ะ
ทำง่ายๆกินง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้กินละ